YG เปิดตัวเด็กใหม่อายุ สิบสาม ขึ้นเทียบ ‘ลิซ่า’ เรียกได้ว่ากระแสกำลังมาแรงสุดๆ หลังจากที่ค่ายดังอย่าง YG ไม่ได้ปล่อยเกิร์ลกรุ๊ปใหม่มานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว นับตั้งแต่เดบิวต์ Blackpink เดบิวต์ไปเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ในรอบนี้ชื่อ Baby Monster มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คน และกำลังทยอยปล่อยคลิปโปรโมตตั้งแต่ช่วงปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม โดยงานนี้รุ่นพี่วง Blackpink อาทิ เจนนี่ ลิซ่า เป็นคนสอนร้องเพลงและเต้น เรียกได้ว่าเทรนมากับมือ ปั้นน้องมาอย่างครบเครื่องสมกับเป็นตัวแม่เคป๊อป นอกจากนี้ทางค่ายปล่อยคลิปเดี่ยวของสมาชิกทีละคน ซึ่งให้เด็กๆแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เพื่อให้แฟนเพลงได้เห็นศักยภาพแบบจัดเต็ม ซึ่งวิดีโอล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมา ทางค่าย YG Entertainment ได้เปิดตัวน้องชิกิต้า เป็นสมาชิกชาวไทยวัย สิบสาม ปี คาดการณ์ว่าเป็นมักเน่ของกลุ่ม เหมือนสาวลิซ่า ทั้งนี้เธอมาโชว์เสียงร้องในเพลง Bedroom ของเจเจลิน ที่ร่วมงานกับแอนนี่มารี ปรากฏว่าสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์ ที่ทางค่ายปล่อยคลิปชิกิต้า เนื่องจากมาในฐานะ vocal หรือนักร้องเสียงหลักของกลุ่มนั่นเอง ซึ่งการเปิดตัวในรอบนี้ค่อนข้างสร้างความแปลกใจให้กับใครหลายๆคนไม่น้อย เพราะก่อนหน้านี้ชาวเน็ตขุดเจอคลิปเต้นของน้องสมัยที่ยังอยู่ประเทศไทย ถึงขั้นติดแฮชแท็กชิกิต้า จึงทำให้แฟนคลับต่างพากันคาดการณ์ว่าเธอจะเดบิวต์ในฐานะ main dance นักเต้นหลัก และแรปเปอร์เช่นเดียวกันกับรุ่นพี่ลิซ่า การออกมาโชว์ครั้งนี้ดึงดูดความสนใจของแฟนเพลงทั่วโลกได้เป็นอย่างดี ทำให้ยอดวิวใน YouTube ของค่ายพุ่งสูงถึง หก ล้านครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังพุ่งต่อเนื่องติดอันดับ สอง เพลงที่มาแรงใน YouTube อีกด้วย